ทำวันนี้ให้ดีที่สุดด้วยใจที่ไม่ยึดติด หลายคนมัววุ่นอยู่กับอดีต บางคนเฝ้าฝันถึงอนาคต แต่ลืมไปว่าชีวิตที่แท้จริงมีอยู่แค่วันนี้ ทุกลมหายใจที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ คือโอกาสอันล้ำค่า ที่จะได้รู้สึกมีสติและใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ใช่เพราะกลัวพรุ่งนี้ แต่เพราะรู้คุณค่าของปัจจุบันขณะ เมื่อใส่ใจในวันนี้ ทุกการกระทำจะเต็มเปี่ยมด้วยพลังและความหมาย ไม่ผัดวันไม่ผลัดใจ แต่ลงมือทำในสิ่งควรทำ พูดในสิ่งควรพูด และคิดในสิ่งควรคิดด้วยใจที่มั่นคงและรู้เท่าทัน ความไม่แน่นอนคือครูสอนให้เห็นคุณค่าของวันนี้ ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไร สิ่งที่มั่นคงที่สุดคือความไม่แน่นอน พระพุทธเจ้าตรัสว่า อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เมื่อเห็นตามนี้ใจจะหันกลับมาใส่ใจวันนี้ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ใช่เพื่อควบคุมอนาคต แต่เพื่อไม่เสียใจภายหลัง การใส่ใจไม่เท่ากับความยึดติด การทำให้ดีที่สุดวันนี้ ไม่ได้แปลว่าต้องหมกมุ่นยึดติดหรือบังคับตัวเองให้สมบูรณ์แบบ แต่คือการตั้งใจอย่างมีสติ แล้วปล่อยวางผลลัพธ์ด้วยใจเบาสบาย ลงมือทำด้วยความตั้งใจ และปล่อยวางด้วยความเข้าใจ วันนี้คือของขวัญล้ำค่าที่ชีวิตมอบให้ ใครเห็นคุณค่าของวันนี้ คนนั้นจะไม่เสียเวลาไปกับอดีตที่ล่วงแล้ว หรืออนาคตที่ยังไม่มา แค่ใช้ใจที่รู้เท่าทันและไม่ยึดติด ก็สามารถเปลี่ยนวันนี้ให้กลายเป็นวันที่ดีที่สุดได้ ไม่ยึดติดในอดีตวางใจอย่างไรให้เป็นอิสระ อดีตผ่านไปแล้วแต่ใจยังเก็บไว้ หลายคนเหน็ดเหนื่อยจากอดีต บางคนทุกข์เพราะเรื่องที่ควรจบไปนานแล้ว ความเสียใจความผิดหวังความพลาดพลั้ง ยังถูกแบกไว้ในใจไม่วางลงเสียที สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะธรรมชาติของใจคือการจดจำ แต่การไม่ปล่อยวางต่างหากที่ทำให้เกิดทุกข์ การยอมรับอดีตไม่ใช่การลืมแต่คือการเรียนรู้ อดีตเป็นครูที่ดีที่สุดถ้าเรียนให้จบ ไม่ใช่ลืมสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แต่เรียนรู้จากมันแล้วเดินหน้าต่อด้วยใจที่เบา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อัตตาหิอัตโน นาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราจะเป็นที่พึ่งให้ตนเองได้ก็ต่อเมื่อปล่อยอดีตลง และหันมามีสติอยู่กับปัจจุบัน วิธีวางใจจากอดีตเริ่มที่การรู้ทัน สิ่งแรกที่ต้องทำคือ รู้ตัวว่าใจยังผูกอยู่กับอะไร ผูกอยู่กับความผิด ผูกอยู่กับความโกรธ ผูกอยู่กับความคิดที่ว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เมื่อรู้ทันแล้วให้หายใจลึกๆแล้วถามตัวเองว่า ยังจะให้เรื่องนี้มาทำร้ายใจเราต่อไปอีกหรือ การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการให้อิสระแก่ตนเอง ให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้อื่น ไม่ได้แปลว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่สำคัญ แต่แปลว่าไม่ต้องการให้มันควบคุมชีวิตในวันนี้อีกแล้ว การให้อภัยเป็นเครื่องมือชำระใจ ให้ใจสะอาดพร้อมสำหรับชีวิตใหม่ในปัจจุบันขณะ อดีตอาจฝากรอยแผลไว้แต่เรามีสิทธิ์จะไม่เปิดแผลนั้นซ้ำๆ ไม่ต้องลบอดีตแต่ให้เรียนรู้จากมัน แล้วเลือกวางใจให้อิสระจากมัน เพื่อที่วันนี้จะได้เป็นวันใหม่ที่ใจไม่ติดค้างอีกต่อไป ใจที่ปล่อยวางได้คือใจที่พร้อมเติบโต ใจที่ไม่ยึดติดไม่ใช่ใจที่เฉยเมย ความเข้าใจผิดระหว่างการไม่ยึดติดกับการไม่ใส่ใจ หลายคนคิดว่า หากไม่ยึดติดก็ต้องไม่รู้สึกไม่ผูกพันไม่ห่วงใย แต่ความจริงแล้วใจที่ไม่ยึดติด คือใจที่ใส่ใจอย่างลึกซึ้งโดยไม่แบกรับความคาดหวังไว้จนทุกข์ เพราะใจที่มีธรรมะไม่ใช่ใจที่ไร้หัวใจ แต่คือใจที่เข้าใจธรรมชาติของสิ่งทั้งหลาย ความรักความผูกพัน ไม่จำเป็นต้องตามมาด้วยความทุกข์ ในชีวิตมีคนที่เรารัก มีงานที่เราผูกพัน มีสิ่งของที่เราหวงแหน สิ่งเหล่านี้ไม่ผิด แต่หากใจไปยึดถือว่าทุกอย่างต้องเป็นดังใจเสมอ ย่อมหลีกไม่พ้นความผิดหวัง พระพุทธเจ้าตรัสว่า อุปาทานขันธ์ห้าเป็นเหตุแห่งทุกข์ คือการยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ ฝึกใจให้อยู่กับความจริงไม่ใช่ความอยาก ใจที่ไม่ยึดติดคือใจที่ยอมรับความจริง แม้จะไม่เป็นอย่างที่หวังก็ไม่ต่อต้าน แม้จะดีหรือร้ายก็ยังรักษาความสงบในใจได้ เพราะความสงบไม่ได้เกิดจากการควบคุมโลกภายนอก แต่เกิดจากการเข้าใจโลกภายใน ไม่ยึดติดไม่แปลว่าปล่อยปละละเลย ไม่ยึดติดยังสามารถรักได้ ยังทำหน้าที่ได้ยังทุ่มเทได้ แต่ทำด้วยความเข้าใจและปล่อยวางผล คนที่ปลูกต้นไม้ย่อมรดน้ำใส่ปุ๋ย แต่ไม่ไปเร่งให้มันโต ไม่เสียใจหากวันหนึ่งมันเหี่ยวเฉา เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งมีวาระของมัน ใจที่ไม่ยึดติดไม่ใช่ใจที่เฉยเมย แต่คือใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวกับความเปลี่ยนแปลง ยังมีความรักมีความเมตตา แต่ไม่เอาความหวังมาผูกมัดกับสิ่งนั้นจนกลายเป็นทุกข์ ทำด้วยใจรักแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในผล ความคาดหวังคือบ่วงของใจ ความคาดหวังเหมือนเชือกที่ผูกใจไว้แน่น เราทุกคนล้วนมีความคาดหวัง อยากให้ชีวิตเป็นไปตามแผน อยากให้คนรอบข้างเป็นอย่างใจ อยากให้ผลงานออกมาสมบูรณ์แบบ แต่ยิ่งคาดหวังมากใจก็ยิ่งถูกผูกไว้แน่น และเมื่อตรงข้ามกับความจริงความเจ็บปวดก็เกิดขึ้น เมื่อความจริงไม่เป็นไปตามหวังใจจะตอบสนองอย่างไร บางครั้งคาดหวังสิ่งดีๆ แต่กลับได้ผลตรงกันข้าม บางครั้งทุ่มเทสุดใจแต่ไม่ได้รับแม้คำขอบคุณ ใจที่ไม่ฝึกย่อมตั้งคำถามว่า ทำไมเป็นแบบนี้ เราผิดตรงไหน แล้วความโกรธความเสียใจความน้อยใจ ก็กลายเป็นพายุที่กวาดใจให้จมอยู่ในความทุกข์ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้หยุดหวัง แต่สอนให้รู้ทันความคาดหวัง ความคาดหวังไม่ผิด แต่หากไม่รู้เท่าทันก็จะกลายเป็นบ่วงมัดใจ ผู้มีปัญญาไม่ใช่คนไร้เป้าหมาย แต่เป็นผู้ที่ตั้งเป้าอย่างมีสติ รู้ว่าจะพยายามเต็มที่แต่ไม่ยึดติดผลลัพธ์ ทำอย่างไรจึงจะหลุดจากบ่วงของความคาดหวัง เริ่มจากเปลี่ยนท่าทีของใจ จากคาดหวังผลลัพธ์เป็นใส่ใจในเหตุ ไม่เฝ้ารอสิ่งที่จะมา แต่จดจ่อกับสิ่งที่กำลังทำ ไม่คาดหวังว่าใครจะเข้าใจ แต่มีเมตตาโดยไม่ต้องมีเงื่อนไขตอบแทน เพราะเมื่อเราทำดีแล้วผลจะมาเมื่อถึงเวลา แต่ใจที่เป็นอิสระจากความหวังจะเบาสบายตั้งแต่วันนี้ ความคาดหวังเป็นบ่วงที่ถักขึ้นจากใจเราเอง เมื่อรู้ทันมัน เราสามารถแก้มันออกได้ทีละเส้น จนใจเป็นอิสระ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด ด้วยใจที่พร้อมจะรับทุกผลโดยไม่ทุกข์ ปัจจุบันขณะคือที่พึ่งของใจ ใจที่ล่องลอยคือใจที่อ่อนล้า คนจำนวนมากใช้เวลาทั้งวัน อยู่กับความคิดเรื่องในอดีตและกังวลถึงอนาคต แม้ร่างกายจะอยู่ตรงนี้แต่ใจกลับไม่เคยอยู่กับปัจจุบัน เมื่อใจล่องลอยก็ไม่มีที่พึ่ง เมื่อใจไม่หยุดอยู่กับตรงนี้ก็ยากจะพบความสงบที่แท้จริง ปัจจุบันขณะคือประตูสู่ความจริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สติคือทางสายเอก ผู้ใดมีสติผู้นั้นจึงเดินอยู่ในทางแห่งปัญญา เมื่อมีสติใจจะหยุดนิ่งกับปัจจุบัน ไม่วิ่งตามอดีตไม่กังวลอนาคต และเมื่อใจหยุดจึงมองเห็นธรรมะที่อยู่รอบตัว ธรรมะไม่ได้อยู่ในตำราแค่เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ในทุกลมหายใจ ในทุกก้าวเดิน ในทุกคำพูดที่มีสติ การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้หมายถึงไม่คิดถึงอนาคต แต่คือการตระหนักรู้ ขณะนี้ เราอาจต้องวางแผน เรายังต้องรับผิดชอบ แต่หัวใจยังอยู่ตรงนี้ไม่ล่องลอยไปกับความกลัวหรือความอยาก การอยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้แปลว่าต้องนิ่งเฉย แต่หมายถึงทำสิ่งตรงหน้าด้วยความใส่ใจ และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยใจที่ไม่หวั่นไหว ฝึกกลับมาอยู่กับลมหายใจให้บ่อย ลมหายใจเข้าคือสติ ลมหายใจออกคือการวาง เพียงรู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าออกอย่างอ่อนโยน ใจก็จะหยุดวิ่ง และพบที่พักที่แท้จริง เพราะไม่มีสิ่งใดปลอบโยนใจได้ เท่ากับความรู้สึกตัวที่แท้จริง ปัจจุบันขณะคือของขวัญจากชีวิต ใครที่หยุดใจให้อยู่ตรงนี้ได้ ผู้นั้นจะพบว่า ความสงบความสุขและปัญญา ไม่ต้องรอเวลา แต่อยู่ตรงหน้าในทุกขณะจิตที่มีสติ อดีตเป็นบทเรียน อนาคตคือสิ่งไม่แน่นอน ปัจจุบันขณะคือที่พึ่งของใจ สุขที่แท้ไม่ได้มาจากการได้เสมอไป เราเรียนรู้ความสุขจากการได้มาตลอด ตั้งแต่เด็กถูกปลูกฝังว่า สุขคือการได้ในสิ่งที่ต้องการ สุขคือเมื่อสิ่งที่อยากเกิดขึ้นจริง สุขคือความสมหวัง แต่น้อยคนจะรู้ว่าความสุขแบบนี้ เปราะบางมาก เพราะถ้าขาดสิ่งนั้นเมื่อไรใจก็ทุกข์เมื่อนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สุขที่แท้ไม่ใช่สุขที่เกิดจากการได้ แต่คือสุขที่เกิดจากใจที่ไม่ดิ้นรน สุขที่ไม่ต้องมีอะไรมาก แต่เบาสบายเพราะไม่มีอะไรผูกใจไว้ สุขจากภายนอกคือสุขชั่วคราว ได้สิ่งของที่ชอบไม่นานก็เบื่อ สมหวังในความรักแต่ไม่มั่นคงตลอดไป ประสบความสำเร็จแต่ไม่นานก็เกิดความกังวลใหม่ สุขเหล่านี้ไม่ได้ผิดแต่ไม่ใช่สุขถาวร เพราะเมื่อใดที่ยึดไว้ว่าสิ่งนี้คือสุขของเรา เมื่อสิ่งนั้นหายไปใจก็ทุกข์ทันที สุขที่แท้เกิดจากใจที่พอวางและปล่อย สุขจากความเข้าใจธรรมะ คือสุขที่ไม่ต้องได้ทุกอย่าง แต่พอใจกับสิ่งที่มี ไม่ดิ้นรนจะเป็นอย่างใคร ไม่ต้องเปรียบไม่ต้องชนะไม่ต้องเด่น สุขนั้นแม้อยู่ท่ามกลางความไม่สมบูรณ์ ก็ยังสงบได้ ฝึกใจให้รู้ว่าการวางคือความเบา วางความอยากเกินจำเป็น วางความคาดหวังในผู้อื่น วางความยึดติดในภาพลักษณ์ตัวเอง เมื่อวางลงได้ทีละนิดใจก็เบาขึ้นทีละหน่อย เมื่อวางหมดใจจะเบาเป็นอิสระ ไม่ต้องรอสิ่งใดใจก็สุขได้ สุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่การได้ แต่อยู่ที่ใจที่ไม่ดิ้นรนจะต้องได้ตลอดเวลา สุขที่แท้ไม่ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไข แต่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อที่ใจสงบ สุขจากการได้อยู่ไม่นาน สุขจากการวางอยู่กับเราเสมอ เปลี่ยนความยึดถือเป็นปัญญา ทุกข์เกิดจากความยึดไม่ใช่จากสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อถูกตำหนิรู้สึกเจ็บ เมื่อของรักหายไปรู้สึกเสียใจ เมื่ออนาคตไม่แน่นอนรู้สึกกังวล แต่แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเหตุการณ์ สิ่งที่ทำให้ทุกข์คือความยึดถือต่อสิ่งนั้นต่างหาก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เพราะยึดมั่นจึงเกิดทุกข์ ยึดถือมากก็ทุกข์มาก ยึดว่าต้องมีความรักแบบที่หวัง ยึดว่าชีวิตต้องเป็นดั่งฝัน ยึดว่าคนอื่นต้องเข้าใจต้องยอมรับเรา แต่โลกไม่เคยเป็นไปตามใจเราเสมอ เมื่อความจริงไม่ตรงกับสิ่งที่ยึดไว้ ใจก็จะต่อต้านหงุดหงิดเศร้าหมอง ปัญญาคือการเห็นว่าทุกอย่างเปลี่ยนได้ เมื่อมองเห็นความไม่แน่นอนของสรรพสิ่ง ใจจะค่อยๆคคลายการยึดถือ จากต้องได้กลายเป็นได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ทุกข์ จากเขาต้องรักเรากลายเป็นเราขอรักด้วยเมตตาโดยไม่ผูก นี่คือปัญญา ที่ไม่ใช่ความรู้ในตำรา แต่คือความเข้าใจธรรมชาติของชีวิตในใจตนเอง เปลี่ยนยึดถือเป็นปัญญาด้วยการสังเกตใจ ทุกครั้งที่รู้สึกขุ่นเคืองกลัว เสียใจ ให้หยุดและถามใจว่า เรากำลังยึดอะไรอยู่ ทำไมจึงกลัวสิ่งนี้หายไป ความจริงของเรื่องนี้คืออะไร เพียงแค่หยุดและมองความเข้าใจก็จะเกิด และความเข้าใจจะปลดเปลื้องความทุกข์ลงทีละน้อย ปัญญาทำให้ใจยอมรับและปล่อยวางได้ ไม่ใช่แค่เพียงรู้ว่าไม่ควรยึด แต่เห็นจริงในใจว่าการยึดนั้นไม่มีประโยชน์ เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรยึดไว้ได้นาน ใจก็จะวางลงอย่างเป็นธรรมชาติ และเมื่อนั้นจะรู้ว่าความว่างนั้นสุขเพียงใด เปลี่ยนความยึดถือเป็นปัญญา เปลี่ยนความกลัวเป็นความเข้าใจ เปลี่ยนความต้องการครอบครองเป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความไม่แน่นอน ใครมีปัญญาผู้นั้นย่อมเป็นอิสระจากบ่วงแห่งใจ จบลงด้วยใจที่เบาแม้โลกจะยังเหมือนเดิม ชีวิตไม่เปลี่ยนแต่ใจเปลี่ยนได้ หลายคนเฝ้ารอให้ชีวิตเปลี่ยน ให้คนอื่นเปลี่ยน ให้โชคชะตาเปลี่ยน จึงจะมีความสุข แต่ธรรมะสอนว่า แม้โลกจะยังเหมือนเดิม หากใจเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อโลกก็เปลี่ยนไปทั้งหมด โลกเป็นเช่นนั้นเอง ความสงบเริ่มจากการเข้าใจไม่ใช่จากการควบคุม ทุกสิ่งที่ผ่านมาเป็นบทเรียนของการวางใจ เคยเสียใจก็ทำให้เข้าใจความไม่เที่ยง เคยยึดติดก็ทำให้เห็นว่าการวางเบากว่า เคยหวังเกินไปก็ทำให้รู้คุณค่าของการอยู่กับปัจจุบัน ไม่มีประสบการณ์ใดไร้ค่า หากเรียนรู้ด้วยใจที่เปิด แม้สิ่งที่ไม่อยากเจอก็กลายเป็นครูผู้ชี้ทาง เมื่อใจเข้าใจโลกใจก็ไม่ดิ้นรน ไม่ใช่เพราะหมดหวัง แต่เพราะเข้าใจว่า ไม่ว่าโลกจะให้สิ่งใด ใจก็เลือกจะวาง และอยู่กับปัจจุบันได้เสมอ ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ยิ่งรู้ยิ่งวางยิ่งเบา และเมื่อใจเบาความสุขก็ไม่ต้องรอ ธรรมะไม่ใช่แค่ข้อคิด แต่คือทางเดินที่ต้องฝึกอยู่ทุกวัน บางวันใจยังหลง บางวันยังเผลอหวั่นไหว บางวันก็กลับไปยึดอีก ไม่เป็นไรเพียงรู้ทันแล้วกลับมาใหม่ กลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาอยู่กับความจริงของชีวิต กลับมาทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ใจเบาๆจะทำได้ วันนี้ได้เรียนรู้ว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้แต่ที่ใจที่พอ ความสงบเกิดเมื่อวางไม่ใช่เมื่อได้ ปัจจุบันขณะคือของขวัญ ความคาดหวังคือบ่วงถ้ารู้เท่าทันจะกลายเป็นแรงใจ การเปลี่ยนความยึดถือเป็นปัญญาคือทางออกของทุกข์ จบธรรมะเรื่องนี้นี้โลกยังเหมือนเดิม แต่ขอให้ใจไม่เหมือนเดิม ขอให้ใจมีธรรมะเป็นที่พึ่ง ขอให้ใจวางเบาในทุกวัน วันนี้ไม่สมบูรณ์แบบก็ไม่เป็นไร ขอแค่ใจไม่ยึดก็พอแล้ว